ดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายตามลัคนาราศีสากล ราศีเมษ เดือนนี้อาจเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านการงานหรือโครงการที่คุณทำอยู่ สิ่งที่เคยทำอาจต้องปรับเปลี่ยนใหม่ แต่เป็นโอกาสที่จะเติบโต การเงินมีความก้าวหน้า แต่ควรระวังการใช้จ่ายอย่างไม่รอบคอบ ความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่น แต่คุณควรสื่อสารกับคู่ครองหรือคนในครอบครัวให้ชัดเจนมากขึ้น ราศีพฤษภ เดือนนี้เป็นเวลาที่คุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านอาชีพและจิตใจ การเงินคงที่ แต่อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ความรักอาจเกิดความขัดแย้งเล็กน้อย แต่สามารถแก้ไขได้ด้วยการรับฟังและยอมรับซึ่งกันและกัน ราศีเมถุน ในเดือนนี้จะมีโอกาสใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการเรียนรู้ คุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานหรือโครงการใหม่ๆ การเงินยังคงมีเสถียรภาพ แต่ควรระวังไม่ให้เกิดภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น ความรักควรใช้เวลากับคนรักให้มากขึ้น เพื่อลดช่องว่างที่อาจเกิดขึ้น ราศีกรกฎ เดือนนี้คุณจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องในครอบครัว อาจมีเรื่องที่ต้องแก้ไขหรือดูแล การเงินยังคงอยู่ในระดับที่ดี แต่ควรมีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อรับมือกับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ความรักในเดือนนี้อาจเงียบเหงาเล็กน้อย คุณควรเปิดใจและสร้างบรรยากาศที่ดีในความสัมพันธ์ ราศีสิงห์ เดือนตุลาคมนี้คุณจะมีพลังและความมุ่งมั่นมากในด้านการงาน มีโอกาสที่ดี ในการเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มความรับผิดชอบ การเงินอาจมีการผันผวนเล็กน้อย ระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรักจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ที่น่าสนใจ ราศีกันย์ คุณจะพบกับความสำเร็จในด้านการงาน การเจรจา หรือการลงทุนที่คุณทำไว้จะเริ่มเห็นผลในเดือนนี้ แต่ควรระวังสุขภาพที่อาจทำให้คุณเครียด การเงินจะมีความมั่นคง และมีโอกาสในการรับรายได้เพิ่มเติม ความรักอาจต้องการการสื่อสารที่ชัดเจนเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ราศีตุล เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว การเงินยังคงมั่นคง แต่ควรระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยง ความรักอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ราศีพิจิก เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความกระตือรือร้น และสามารถใช้พลังงานในการสร้างสิ่งใหม่ๆ การงานมีแนวโน้มไปในทางที่ดี แต่ควรระวังเรื่องสุขภาพ การเงินมีโอกาสรับรายได้เพิ่มขึ้นจากงานที่คุณทำ ความรักอาจเกิดความขัดแย้งเล็กน้อย แต่สามารถแก้ไขได้ด้วยการพูดคุยเปิดใจ ราศีธนูเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนเรื่องการเงินและการลงทุน คุณอาจได้รับข้อเสนอที่ดีจากคนที่คุณไว้ใจ การงานยังคงมีความก้าวหน้า แต่อาจต้องใช้ความพยายามมากขึ้น ความรักอยู่ในช่วงที่ต้องการความใส่ใจและการเข้าใจกันมากขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรง ราศีมังกร คุณอาจต้องรับมือกับความท้าทายใหม่ๆในเรื่องงาน แต่คุณจะสามารถจัดการได้ดี การเงินอาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง ความรักในเดือนนี้จะมีความราบรื่น แต่คุณควรหาเวลาให้กับคนรักและครอบครัวมากขึ้น ราศีกุม เดือนนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจมากมายในการทำงาน คุณอาจได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเอง การเงินค่อนข้างมั่นคง แต่ควรระวังเรื่องการลงทุนความรักอยู่ในช่วงที่ดี คนโสดมีโอกาสพบคนที่ตรงใจ ราศีมีนเดือนนี้คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและการพักผ่อนอย่างเพียงพอ การงานยังคงราบรื่น แต่ควรมีการจัดการเวลาที่ดีเพื่อป้องกันความเหนื่อยล้า การเงินจะมีเสถียรภาพมากขึ้น ความรักอาจต้องใช้ความอดทน แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีหากคุณให้เวลากับคนที่คุณรัก